สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักพามาศึกษาเรื่องของรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองค่ะ และใน อี พี ที่สองนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการเมืองการปกครองค่ะ การปกครองคือการใช้อำนาจอธิปไตยตามกฎหมายในการบริหารและจัดการประเทศ การปกครองนั้นมีหลายรูปแบบเช่น แบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แบบเผด็จการโดยมีคนธรรมดาเป็นผู้นำประเทศ แบบอภิชนาธิปไตยโดยพวกชนชั้นสูง แบบคณาธิปไตยมีผู้นำเป็นทหาร แบบคอมมิวนิสต์เป็นพรรคการเมือง และแบบประชาธิปไตยโดยคนส่วนใหญ่ค่ะ การปกครองแบบประชาธิปไตย Democracy เกิดขึ้นครั้งแรกที่นครรัฐเอเธนของกรีกค่ะ และอับราฮัมลินคอล์นอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐได้ให้คำนิยามประชาธิปไตยว่า ประชาธิปไตยเป็นการปกครองของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชนค่ะ ประชาธิปไตยนั้นแบ่งเป็นสองรูปแบบค่ะ ได้แก่ประชาธิปไตยทางตรง และประชาธิปไตยทางอ้อม ประชาธิปไตยทางตรงนั้นประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมและเข้าร่วมในการรับฟังการตัดสินใจค่ะ ซึ่งก็เหมาะสำหรับสังคมขนาดเล็กค่ะ ส่วนประชาธิปไตยทางอ้อมนั้น หรือเรียกว่าระบบผู้แทนค่ะ เป็นการเลือกผู้แทนเข้าไปทำหน้าที่แทนประชาชน เช่น มีการเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภาค่ะ หลักการประชาธิปไตยนั้นได้แก่ หนึ่ง อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน สอง หลักสิทธิและเสรีภาพ สาม หลักความเสมอภาค ทุกคนต้องมีความเท่าเทียมกัน สี่ หลักนิติธรรม คือการนำกฎหมายมาบริหารประเทศ และ ห้า หลักเสียงส่วนใหญ่ และให้คำนึงถึงเสียงส่วนน้อยค่ะ รูปแบบของประชาธิปไตยนั้นมี สาม ระบบค่ะ หนึ่ง ระบบรัฐสภา ซึ่งมีประเทศอังกฤษนั้นเป็นต้นแบบของระบบรัฐสภา รัฐสภานั้นทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของฝ่ายบริหาร ตั้งกระทู้ถามรัฐบาล และอภิปรายไม่ไว้วางใจ ระบบรัฐสภานั้นมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร ซึ่งนายกรัฐมนตรีนั้นมาจากการที่สสและสวได้ไปเลือกนายกในสภาค่ะ ระบบแบบรัฐสภานี้ นายกรัฐมนตรีนั้นมีอำนาจยุบสภาได้ค่ะ ประเทศที่มีการปกครองในรูปแบบประชาธิปไตยระบบรัฐสภา เช่น ประเทศไทย ประเทศญี่ปุ่น กัมพูชา มาเลเซีย และอินเดีย เป็นต้นค่ะ ปัจจุบันนั้นประเทศไทยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ระบบที่สองนั้นคือระบบประธานาธิบดี ซึ่งมีประเทศสหรัฐอเมริกานั้นเป็นต้นแบบค่ะ ระบบนี้ใช้การทำงานแบบแบ่งแยกอำนาจ คือฝ่ายนิติบัญญัตินั้นมีหน้าที่ออกกฎหมายเท่านั้นค่ะ ไม่มีอำนาจตรวจสอบฝ่ายบริหาร และประธานาธิบดีไม่มีอำนาจสั่งยุบสภาค่ะ ในระบบนี้จะไม่มีตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีนะคะ ตัวอย่างประเทศที่มีรูปแบบการปกครองแบบประชาธิปไตย ระบบประธานาธิบดี เช่น ประเทศสหรัฐอเมริกา ไต้หวัน อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ตุรกี บราซิล และเม็กซิโกค่ะ โจไบเดน เป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบหก ของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ระบบที่สาม คือระบบกึ่งประธานาธิบดี ซึ่งมีประเทศฝรั่งเศสนั้นเป็นต้นแบบค่ะ ในระบบนี้ประธานาธิบดีเป็นประมุขและเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร และมีนายกรัฐมนตรีนั้นบริหารงานร่วมกับประธานาธิบดีค่ะ ซึ่งประธานาธิบดีนั้นมีอำนาจยุบสภา และหากยุบสภาแล้วนายกรัฐมนตรีจะต้องลาออกค่ะ ตัวอย่างของประเทศที่ใช้ระบบกึ่งประธานาธิบดี เช่น ฝรั่งเศส เกาหลีใต้ อิสราเอล และมองโกเลีย เป็นต้นค่ะ ปัจจุบันฝรั่งเศสมีประธานาธิบดีชื่อ เอลมานูเอล มาครองค่ะ และมีนายกรัฐมนตรีชื่อ ชอง กัสแต็กค่ะ ข้อดีของระบบประชาธิปไตยนั้นคือ ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมทางการเมือง ทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้น้อยค่ะ ส่วนข้อเสียของระบบประชาธิปไตยนั้นก็คือ มีความล่าช้า สิ้นเปลืองงบประมาณ และดำเนินการยากค่ะ การปกครองระบอบเผด็จการ Dictatorship เป็นการปกครองที่ให้ความสำคัญต่อรัฐมากกว่าประชาชน ชนชั้นผู้ปกครองนั้นทำหน้าที่บริหารประเทศ ส่วนประชาชนนั้นมีหน้าที่เชื่อฟัง และไม่มีส่วนร่วมทางการเมืองใดๆทั้งสิ้นค่ะ ประเภทของระบอบเผด็จการนั้นมีสองประเภทค่ะ หนึ่ง เผด็จการแบบอำนาจนิยม และเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จค่ะ เผด็จการแบบอำนาจนิยม หรือที่เรียกว่าเผด็จการทหาร รัฐนั้นจำกัดเสรีภาพเฉพาะทางการเมืองค่ะ แต่จะให้เสรีภาพด้านอื่นๆ เช่น การนับถือศาสนา เศรษฐกิจ อาชีพ ซึ่งรัฐจะใช้นโยบายปิดประเทศ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศเมียนมา ลิเบีย เป็นต้นค่ะ แบบที่สอง คือเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จ เรียกว่ารัฐนั้นจำกัดเสรีภาพของประชาชนทุกด้านเลยค่ะ ซึ่งเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จนี้ก็มีสองรูปแบบ คือคอมมิวนิสต์และฟาสซิสต์และนาซีค่ะ แบบคอมมิวนิสต์ พรรคคอมมิวนิสต์นั้นเป็นผู้ใช้อำนาจในการปกครองประเทศ ซึ่งพรรคคอมมิวนิสต์นั้นก็มีฐานเสียงมาจากชนชั้นกรรมาชีพค่ะ รัฐมุ่งเน้นให้เกิดความเท่าเทียมกัน และรัฐไม่ชอบการสะสมทุนของนายทุน ทรัพย์สินทุกอย่างนั้นตกเป็นของรัฐ ประเทศที่มีการปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ เช่น คิวบา เกาหลีเหนือ แต่ประเทศจีน ลาว เวียดนาม จะใช้การปกครองระบอบคอมมิวนิสต์เฉพาะการปกครองเท่านั้นค่ะ แบบฟาสซิสต์และนาซี ผู้มีอำนาจนั้นคือผู้บัญชาการทหารสูงสุด ยกตัวอย่างในอดีตที่ประเทศอิตาลีผู้นำสูงสุดคือมุสโสลินี และในเยอรมันผู้นำสูงสุดคือฮิตเลอร์ค่ะ แบบฟาสซิสต์และนาซีนั้นผลประโยชน์ทุกอย่างตกเป็นของผู้นำค่ะ โดยผ่านนายทุนใหญ่ และมีนโยบายที่ก้าวร้าว มุ่งทำสงคราม ตัวอย่างเช่นเยอรมันในอดีต อิตาลีในอดีต และญี่ปุ่นในอดีตค่ะ ข้อดีของระบบเผด็จการนั้น หนึ่ง รวดเร็ว สอง ประหยัดงบประมาณ และข้อเสียของระบบเผด็จการคือ ทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ง่าย และประชาชนนั้นไม่มีส่วนร่วมทางการเมืองเลยค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ